สวัสดีค่ะ อยู่กับ WAWA ในรายการ Flesh and Blood Explorer นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของ Flesh and Blood แบบรู้ลึก รู้จริง ยิ่งกว่าใคร เย้ และใน EP ที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดเกี่ยวกับ Flesh and Blood ในปี 2022 ไป และเมื่อไม่นานมานี้ทางเว็บไซต์ Official เขาก็ได้ประกาศเกี่ยวกับ Flesh and Blood ในปี 2023 มา ซึ่งเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายด้านมากๆนะคะ ทุกคนจะต้องถูกใจแน่นอน เรามาเริ่มกันที่ส่วนของ Product นะคะ ในปีนี้ทาง Flesh and Blood เนี่ยเขาก็ได้วางแผนจะปล่อยการ์ดชุดใหม่ 3 ซีซั่นแล้วก็ 3 เซตค่ะ ซึ่งระยะเวลาการปล่อยของเขาเนี่ยก็จะอิงตามการจัดงานแข่งใหญ่แล้วก็งานระดับ seasonal ค่ะ และการ์ดที่เขาจะปล่อยนะคะ ก็จะมี 2 แบบก็คือแบบ Standalone Set 2 เซตกับ Expansion Set 1 เซตนั่นเองค่ะ และในชุดแรกที่วางจำหน่ายนะคะ จะเป็นแบบ Standalone Set ซึ่งทาง Official เนี่ยเขาประกาศแล้วว่ามีชื่อว่า Outsider นั่นเองค่ะ เขาจะวางจำหน่ายในวันที่ 24 มีนาคม ซึ่งเป็นการวางจำหน่ายต้อนรับการแข่งในซีซั่นแรก อย่าง Pro Tour Road to Nationals และ Skirmish Season 6 นั่นเอง และเท่าที่ดูจากรูปนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าชุดนี้มาในธีม Underground ที่ดูลึกลับน่าค้นหาสุดๆ สำหรับใครที่สนใจก็รอติดตามสปอยชุด Outsider เพิ่มเติมได้เร็วๆนี้เลย และในส่วนของซีซั่น2นะคะ จะปล่อยมาในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนั่นเองค่ะ ในรูปแบบเซตนะคะ เขาจะมาในรูปแบบของ Expansion Set ซึ่งจะปล่อยมาในช่วงการแข่ง National Championship และ Skirmish Season 7 ค่ะ และในซีซั่นสุดท้ายนะคะ จะปล่อยมาในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมค่ะ รูปแบบเซตของเขานะคะ จะมาในแบบ Standalone Set จะปล่อยมาในช่วงการแข่ง Pro Quest และ World Championship พูดถึงเรื่อง Product กันไปแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่ทัวร์นาเมนต์กัน ซึ่งเรื่องแรกนะคะ ในปี 2023 เนี่ย งานแข่ง Calling เขาจะมี Prize Pool แบ่งเป็น 3 tier แบ่งตามจำนวนของผู้เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เรียกได้ว่ายิ่งมีจำนวนผู้เข้าแข่งขันที่เข้างานนี้มากนะคะ Prize Pool ก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของ Flesh and Blood เลยที่มีการเพิ่ม Prize Pool ตามจำนวนผู้เล่นแบบนี้ ก่อนหน้านี้นะคะ ผู้เล่นหลาย ๆ คนเนี่ยเขาก็บอกว่าระยะเวลาของการปล่อยการ์ดกับการจัดการแข่งขันเนี่ยมีความกระชั้นชิดเกินไปนะคะทำให้ไม่สามารถหาของได้มากเพียงพอ หรือว่าไม่สามารถศึกษาของในการ์ดได้ก่อนที่จะถึงงานแข่งจริง ๆ ซึ่งทาง LSS เนี่ยเขาก็ไม่นิ่งนอนใจ ในปีนี้นะคะ เขาได้จัด gap ว่างให้ระหว่างการปล่อยการ์ดจนถึงการแข่งอย่างน้อย 2 อาทิตย์นั่นเองค่ะ เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้สามารถหาของแล้วก็จัด deck แล้วก็ศึกษาข้อมูลได้อย่างดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะก็เป็นเรื่องที่ผู้เล่นหลายคนพูดถึงกันเยอะมากๆเลย ก็คือ การจัดงานแข่งประจำซีซั่นแล้วก็งานแข่งใหญ่ต่างๆนะคะ กินระยะเวลานานแล้วก็ติดกันมากเกินไปนะคะทำให้ผู้เล่นมีความตึงเครียดในการแข่งนั่นเอง ทาง LSS เนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดในปีนี้นะคะ เขาจะมีการกระจายงานแข่งแล้วก็เว้นช่วงให้มากขึ้นนะคะทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้มีการเตรียมตัวมากขึ้นและที่สำคัญ เขามีการลดระยะเวลาจากเดิมนะคะ ถ้ามีการแข่งประมาณ 4 สัปดาห์ตอนนี้อาจจะเหลือแค่ 3 สัปดาห์นั่นเองค่ะ ซึ่งว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย เพราะว่าจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีความตึงเครียดกันน้อยลงนะคะแล้วก็ได้มีเวลาเตรียมตัวสำหรับงานแข่งถัดไปมากขึ้นด้วย แล้ววันนี้เราก็ได้รู้ถึงทิศทางของ Flesh and Blood ในปี 2023 กันไปแล้วนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าทาง LSS เนี่ยเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลย เขามีความเอาใจใส่มากๆในการรับ feedback แล้วก็นำไปปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้น แล้วก็เข้ากับผู้เล่นทุกคนนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีคอมเมนต์อะไรนะคะ อยากจะมาพูดคุยกันก็พิมพ์พูดคุยกันได้เลยนะ แล้วก็ถ้าว่ามีข้อมูลตรงไหนมาอัปเดตก็จะรีบมาบอกให้เพื่อนๆชาว Flesh and Blood Explorer ได้รู้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วมาพบกับวาได้ใหม่ในรายการ Flesh and Blood Explorer นะคะ เจอกันใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ